เคยได้ยินมาไหมคะว่า การที่เราตำมะนาวลงไปในครกทั้งเปลือกเนี่ย มันคือระเบิดเวลาที่จะส่งตรงให้เราเป็นมะเร็งในลำไส้ใหญ่ โอ้โห ป้าได้ยินมาแบบนี้ก็มือไม้สั่นเลยค่ะ เพราะส้มตำนี่ของโปรดเลยนะ แล้วท่านผู้ฟังล่ะคะ ความเชื่อนี้มันฝังหัวพวกเรามันนานแค่ไหนแล้ว วันนี้ค่ะ เราจะมาแกะเปลือกทุกความจริงออกดูทีละชั้น เพื่อดูว่ามะนาวลูกกลมๆเล็กๆ ที่เรากำลังจะโยนทิ้งถังขยะนั้น แท้จริงแล้ว มันคือเปลือกทองคำหรือระเบิดเวลาที่เราต้องหวาดกลัวกันแน่
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาและคนวัยเก๋าใจวัยรุ่นทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องทางช่อง YouTube ของเราอีกครั้งนะครับ
และดิฉันป้าแนนซี่ค่ะ เห็นไหมลุงแม็ก แค่เรื่องมะนาวเรื่องเดียวก็ทำเอาหัวใจผู้คนเต้นแรงได้แล้วค่ะ เพราะชีวิตคนเราเนี่ยมันพันผูกอยู่กับความเชื่อพวกนี้เยอะเหลือเกินจริง
ใช่ละป้าแนนซี่ วันนี้เราจะใช้ทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สืบทอดกันมาผสมกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เป๊ะที่สุด มาหักล้างสิ่งที่ทำให้เราขาดโอกาส ในการดูแลตัวเองแบบถูกวิธีครับ
หักล้างมายาคิด ความเชื่อเป็นพิษ disproving the myth ก่อนอื่นต้องเอาความกลัวออกจากอกก่อนค่ะ มีคนกังวลว่ากินส้มตำที่ตำมะนาวลงไปทั้งเปลือกเนี่ย จะก่อมะเร็งป้าขอประกาศตรงนี้เลยว่า ไม่เป็นความจริงค่ะ ความเชื่อเป็นพิษซะยิ่งกว่าเปลือกมะนาวซะอีก
ถูกต้องเลยครับป้าแนนซี่ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย ยืนยันมาแล้วว่า ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใด ๆ ที่ยืนยันว่าเปลือกมะนาวในส้มตำมีผลร้ายต่อร่างกาย กลับกัน ตามตำรับสมุนไพรโบราณ เปลือกมะนาวยังช่วยบรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ แน่นจุกเสียด และช่วยให้เจริญอาหารได้อีกด้วยซ้ำ นี่คือภูมิปัญญาที่ถูกส่งต่อมาตั้งแต่อดีต
วิกฤตที่แท้จริง สารตกค้างที่มองไม่เห็น the real risk แต่อย่าเพิ่งวางใจค่ะ แม้เปลือกจะไม่ใช่ระเบิดเวลา แต่ความประมาทต่างหากคืออันตรายที่แท้จริงค่ะ คุณแน่ใจได้อย่างไรว่ามะนาวลูกสวยๆ ที่อยู่ในครกนั้น ไม่มีสารฆ่าแมลง หรือยาปราบศัตรูพืชตกค้างอยู่ สารตกค้างเหล่านี้ต่างหากที่อาจก่อให้เกิดโรคร้ายแรงได้ค่ะ
เรื่องนี้วิทยาศาสตร์มาช่วยได้ทันเวลาเลยครับ อย.ได้พิสูจน์แล้วว่าวิธีการล้างที่ได้ผลที่สุดคือ การใช้ผงฟู หรือ baking soda ละลายในน้ำแล้วแช่ไว้ สิบห้า นาที วิธีนี้สามารถลดปริมาณสารเคมีตกค้างได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ดังนั้นจำไว้นะครับ ล้างให้วิ้งไม่ต้องกลัววิกฤต ปลอดภัยแน่นอน
เปลือกทองคำ คุณสมบัติเกินคาด The Scientific Miracles ทีนี้มาดูคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในเปลือกที่หลายคนมองข้ามกันบ้างค่ะ ฟังให้ดีนะคะ มะนาวไม่ได้แค่เปรี้ยว แต่เปลือกยังเป็นเหมือนเกราะป้องกันให้ร่างกายเราด้วยค่ะ
ในเปลือกมะนาวมีสารฟีนอลิกและฟลาโวนอยด์ที่เปรียบเสมือนนักรบต้านอนุมูลอิสระชั้นดี คอยปัดเป่าสนิมในร่างกายเราออกไป งานวิจัยยืนยันว่าสารเหล่านี้มีคุณสมบัติต้านมะเร็ง ต้านไวรัส และต้านการอักเสบ โดยเฉพาะสารซาเวสทรอล คิว สี่สิบ และ Limonene อาจช่วยป้องกันเซลล์มะเร็งในหลายอวัยวะได้เลยทีเดียว
และที่สำคัญกว่านั้นสำหรับพวกเราวัยเขา ปัญหาสุขภาพสมองที่คนกลัวที่สุดคือ โรคความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ มีงานวิจัยที่น่าทึ่งมากค่ะ พบว่าการนำเปลือกมะนาวมาผสมกับใบชาในสัดส่วน หนึ่งต่อ หนึ่ง แล้วนำมาชงเป็นชาสมุนไพรดื่มเป็นประจำ ชาสูตรนี้สามารถยับยั้งเอนไซม์อะเซติลโคลีนเอสเตอเรสได้ ซึ่งเอนไซม์นี้ล่ะค่ะ ที่คอยย่อยสลายสารสื่อประสาทสำคัญในสมอง
โอ้โห ชาแก้วเดียว แต่ประโยชน์ระดับป้องกันความจำถดถอยได้เลยใช่ไหมครับ แถมเปลือกมะนาวยังอุดมไปด้วยเส้นใยที่ดีที่สุด งานวิจัยบอกว่า เส้นใยนี้สามารถช่วยลดความอยากอาหารได้นานถึง สี่ ชั่วโมง ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ ลองบีบมะนาวใส่ในอาหารดูสิครับ มันช่วยให้ระบบย่อยทำงานดีขึ้น และดูดซึมน้ำตาลได้เร็วขึ้นด้วย ประโยชน์รอบบ้าน เกล็ดมะนาวเล็กๆ อาจเปลี่ยนชีวิต นอกจากเรื่องสุขภาพแล้ว ภูมิปัญญายังพาเราไปสำรวจว่า เกล็ดมะนาวเล็กๆ อาจเปลี่ยนชีวิต และเปลี่ยนงานบ้านให้ง่ายขึ้นได้อย่างไรบ้าง
ทางเก่าเงียบเหงาบ่มี
ถูกที่สุดค่ะลุงแม็ก เปลือกมะนาวนี่แหละ คือน้ำยาทำความสะอาดออร์แกนิกที่ดีที่สุด เรื่องกลิ่น เวลาที่ไมโครเวฟมีกลิ่นอาหารติด หรือคราบไขมันเกาะหนึบ แค่เอาเปลือกมะนาวใส่ถ้วยน้ำ แล้วเวฟสองนาที ไอระเหยของมันจะช่วยกำจัดกลิ่น และคลายคราบไขมันออกมาหมดจดเลยค่ะ เรื่องความเงา เครื่องครัวสแตนเลส ทองเหลืองหรือทองแดงที่หมองคล้ำ แค่ใช้เปลือกมะนาวโรยเกลือแล้วขัดเบาๆ ก็กลับมาเงาวาววับเหมือนใหม่ได้เลยค่ะ เรื่องท่อ เปลือกมะนาวยังช่วยกำจัดกลิ่นเหม็นในถังขยะ และสามารถใส่ลงไปในท่อระบายน้ำเพื่อช่วยดักจับไขมันได้อีกด้วย โอ้โห คุ้มค่าเกินกว่าจะทิ้งจริง ๆ ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าประโยชน์จะมีมาก แต่ในฐานะผู้เฒ่าที่เน้นความรู้คู่ความจริง เราก็ต้องแจ้งข้อควรระวังด้วยนะครับ งานวิจัยที่ศึกษาในห้องทดลอง พบว่าสารสกัดเอทานอลจากเปลือกมะนาว แอล พี อี เนี่ย แสดงความเป็นพิษต่อเซลล์ Cytotoxicity ในสิ่งมีชีวิตทดลองบางชนิด นี่หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า หากเราจะนำเปลือกมะนาวไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เข้มข้น หรืออาหารเสริมใด ๆ ก็ตามจำเป็นต้องมีการศึกษาด้านความปลอดภัยอย่างถี่ถ้วนเสียก่อน
สรุปง่ายๆก็คือ บริโภคตามปกติ เช่นส้มตำชา ไม่ต้องกลัวมะเร็ง แต่ต้องล้างให้สะอาดสุดๆ เพื่อเลี่ยงสารเคมี และหากจะซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากเปลือกมะนาว ก็ต้องเลือกที่มีงานวิจัยรับรองอย่างชัดเจน เพื่อความปลอดภัยของสุขภาพเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของมะนาววันนี้ หากคุณไม่ทิ้งเปลือกมะนาวอีกต่อไปแล้ว อย่าลืมมาแชร์เคล็ดลับการใช้เปลือกมะนาวของตนเองในช่องคอมเมนต์นะคะ
หากข้อมูลวันนี้ทำให้คุณรู้สึกหายกลัวมะเร็งส้มตำหรือทำให้คุณนึกถึงชาต้านความจำเสื่อมที่บ้าน ลุงแม็กขอฝากให้ท่านผู้ฟังช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สำคัญที่สุดคือ อย่าลืมกดติดตามช่อง ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุขภาพและความเชื่อผิดๆ ที่เราจะมา ทอ และเล่าให้ฟังใหม่ในทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยามฝนโปรยลงพรำยามค่ำโอแจน้องเหงายืนเบิ่งท่องทางเก่าเงียบเหงาบ่มีผู้เลสาวน้องฮีนั่งรอเกยใต้โฮมมาคามคือจังฝันที่ไกลน้องคิดฮอดอ้ายหลายเด้ เข้าบ้านเฮามาเมื่อปีนี้ มีแต่เรื่องดีๆ ไฟฟ้าเข้าฮอดที่ผู้ยี่แต่เลี้ยงเต็มปีไอขี่รถจากผ่านทงนาพัดผ่าเสียงลมวีวี ยังจำคำเว้านี้ว่าอย่าลืมกันเด้อ ฝนที่ตกยามนี้คือย้ำคำสัญญาเก่าคือทอดเธอหลังเก่า คือโทษเจ้าเบิดเจอพ่อกับแม่ก็ถามว่ามือเลกลับมายามใด บอกว่าเจ้าน้องยังอยู่เคียงข้างเจ้าคนดี ฝนที่ตกยามนี้คือย้ำคำสัญญาเก่าคือฮอดเธอหลังเก่าคือทอดเจ้าเบิดแจ พ่อกับแม่ก็ถามว่ามือเลกลับมายามใด บอกว่าเจน้องยังอยู่เคียงข้างเจ้าคนดี